บทที่หนึ่งร้อยห้าเจ้าเมืองหลี่โจว ผู้เชี่ยวชาญจากนิกายยอมตะศพเขาแข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์พลังเวทที่ชื่อเหอหยินเมื่อกี้นี้ อย่างน้อยก็สูงกว่าเขาหนึ่งอาณาจักร ฉินมู่ตกตะลึงแมลงศพเหล่านี้ควรได้รับการเลี้ยงดูโดยผู้เชี่ยวชาญจากนิกายยอมตะศพ เขาสามารถควบคุมแมลงศพจำนวนมากจากระยะไกลได้ในเวลาเดียวกัน และควบคุมโครงกระดูกและกระดูกจำนวนนับไม่ถ้วนในหลุมศพหมู่ผ่านแมลงศพ รวมถึงสัตว์ร้ายต่างๆในป่าดงดิบเป็นไปได้ว่าการฝึกฝนของคนคนนี้ล้ำลึกเพียงใด นี่ยากกว่าการควบคุมซอมบี้บินมาก แมลงศพเหล่านี้เข้าไปในร่างกายของโครงกระดูกและสัตว์ร้าย ทำให้โครงกระดูกและสัตว์ร้ายเหล่านี้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาด กระดูกของโครงกระดูกเรืองแสงสีแดงและสัตว์ร้ายก็กลายเป็นซากสัตว์ผมแดงโดยตรงไล่ตามฉินมู่อย่างบ้าคลั่ง วิธีนี้สูงกว่าเหอหยินมาก เขาใช้แมลงซากศพเหล่านี้เพื่อควบคุมโครงกระดูกซากศพและสัตว์ร้ายไม่ใช่เพื่อฆ่าฉันแต่เพื่อยับยั้งฉันไว้ ฉินมู่ควบคุมดาบด้วยพลังชีวิตของเขาและดาบเทพยากูซ่าก็บินออกไปพร้อมกับใช้ท่า ดาบบินไปรอบๆร่างกายของเขาวาดวงกลมทีละวงเขาพุ่งไปข้างหน้า และดาบก็ฟันไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง สับโครงกระดูกและซากสัตว์ร้ายผมแดงที่พุ่งเข้ามาข้างหน้าและข้างหลังเขาเป็นชิ้นๆอย่างไรก็ตามทุกครั้งที่โครงกระดูกหักและซากสัตว์ร้ายผมแดงทุกตัวถูกสับเป็นชิ้นๆแมลงซากศพสีแดงจะบินออกมาจากศพเหล่านี้หรือเจาะลงไปในดินหรือบินไปที่ภูเขาและป่าที่อยู่ไกลออกไป ศพเจาะออกมาจากดินอย่างต่อเนื่องและซากสัตว์ร้ายผมแดงก็พุ่งเข้ามาจากภูเขาและป่า หนังศีรษะของฉินมู่ชาซากสัตว์ร้ายและโครงกระดูกเหล่านี้ยังคงชะลอความเร็วของเขา อาจารย์ที่ติดตามเขาจะต้องตามทันในไม่ช้า ในขณะนี้หูหลิงเอ๋อตื่นขึ้นเมื่อเห็นเช่นนี้เธอจึงใช้เวทมนต์ของเธอเพื่อเรียกลมชั่วร้ายอย่างรวดเร็ว ลมแรงขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นพายุทอร์นาโดกว่าซากสัตว์ผมแดงและโครงกระดูกที่ขวางทางข้างหน้าเข้าไปในพายุทอร์นาโด แรงกดดันของฉินมู่ลดลงอย่างมากและความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากและเขาก็วิ่งไปข้างหน้า ในขณะนี้ด้วงศพสีแดงบินมาลงบนกระเป๋าของฉินมู่และเจาะเข้าไปในปากและจมูกของหูหลิงเอ๋อ หูหลิงเอ๋อกรีดร้องและกระโดดออกจากกระเป๋าอย่างรวดเร็ว และปีนขึ้นไปบนไหล่ของฉินมู่ด้วงอีกหลายตัวบินเข้ามา เห็นได้ชัดว่าอาจารย์ของนิกายยอมตะศพที่กำลังติดตามพวกเขาค้นพบการควบคุมลมของหูหลิงเอ๋อ ดังนั้นเขาจึงปล่อยด้วงศพใส่เธอพยายามเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นซากสัตว์ผมแดง แสงแดดที่ส่องประกายวิญญาณหยางในอากาศ พลังชีวิตของฉินมู่เปลี่ยนไปลุกโชนเหมือนไฟและผนึกถูกวางไว้ในอากาศ พลังชีวิตของนกสีแดงเข้มเปลี่ยนเป็นดวงอาทิตย์ที่แผดเผาส่องแสงเจิดจ้า และด้วงซากศพเหล่านั้นก็ส่งเสียงแหลมและกรีดร้องและกลุ่มควันสีเขียวก็พวยพุ่งออกมาจากร่างกายของพวกมัน และพวกมันก็ร่วงหล่นลงสู่พื้นทีละกลุ่มโดยไม่ขยับเขยื้อน รูปแบบเสียงฟ้าร้องทั้งแปดนั้นมีประโยชน์พวกมันสามารถทำลายวิญญาณในแมลงกินศพได้ ฉินมู่รู้สึกประหลาดใจและดีใจเขาทำการกลั่นวิญญาณหยางแสงตะวันในอากาศในขณะที่วิ่ง ซากสัตว์ร้ายและโครงกระดูกที่วิ่งเข้าหาเขานั้นสว่างไสวด้วยแสงแดดที่แผดเผา กลุ่มควันสีเขียวพวยพุ่งออกมาจากร่างกายของพวกมันโครงกระดูกก้มลงกับพื้นด้วยเสียงดังและซากสัตว์ร้ายก็ล้มลงเช่นกัน โครงกระดูกและซากสัตว์ร้ายไม่ได้ขวางทางของเขาอีกต่อไปแต่วิ่งไปกับเขา ขณะที่กำลังวิ่ง โครงกระดูกก็ยื่นมือออกมาดึงซี่โครงออกมาอย่างกระทันหันโดยใช้ซี่โครงเป็นดาบสั้นและขว้างใส่ฉินมู่ ซี่โครงหลายร้อยซี่ส่งเสียงหวีดร้องอย่างแน่นหนาและบินผ่านอากาศ เลื่อนผ่านส่วนโค้งแม้ว่าจะพลาดพวกมันก็จะกลับไปสู่มือของโครงกระดูก ฉินมู่ปวดหัวและต้องฝึกท่าดาบเมฆอีกครั้งเพื่อต้านทานดาบสั้นซี่โครงที่อาจโจมตีจากทุกทิศทาง ความเร็วของเขาถูกทำให้ช้าลงอีกครั้ง วิธีโจมตีของลัทธิอมตะศพนั้นแปลกประหลาดจริงๆรวมถึงศพที่บินได้กระดาษสีเหลือง ด้วงศพโครงกระดูกศพสัตว์ผมแดงและโครงกระดูกที่ฉีกกระดูกของตัวเองและใช้เป็นมีดบิน ทันใดนั้นฉินมู่ก็เห็นพื้นที่เกษตรกรรมอยู่ตรงหน้าเขาและชาวนาทำการเกษตร ตอนนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ผลิและชาวนาจำนวนมากตื่นแต่เช้าเพื่อเก็บเกี่ยวพืชผลในทุ่งนา หลีกทาง ฉินมู่โบกมือและตะโกนเสียงดังทุกคนหลบไป ชาวนาเงยหน้าขึ้นและตกใจโครงกระดูกและซากสัตว์ผมแดงพุ่งเข้าหาพวกเขาเหมือนคลื่น ซึ่งน่ากลัวจริงๆพวกเขารีบทิ้งเคียวและหนีไปอย่างไรก็ตามความเร็วของพวกเขาช้ากว่าฉินมู่และซากสัตว์ผมแดงมาก ด้วยความเร็วนี้ พวกเขาจะต้องโดนตามจับอย่างแน่นอน ฉินมู่หันหลังอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงพวกเขาแต่มีถนนอย่างเป็นทางการอยู่ข้างๆทุ่งนา และยังมีผู้คนเดินเท้าบนถนนอย่างเป็นทางการด้วย มีรถม้านำทางโดยมีทหารขี่ม้าตัวสูงอยู่ข้างๆมีเสียงผู้หญิงดังออกมาจากรถม้าพูดว่าเสียงอะไรอยู่ข้างนอก ทหารยามบนหลังม้าโค้งคำนับและกล่าวว่าท่านหญิงมีโครงกระดูกจำนวนมากกำลังไล่ตามชายหนุ่มที่สวมเสื้อผ้าผ้าไหม ชายหนุ่มกลัวว่าจะไปชนกับชาวนาในทุ่งนา จึงนำกลุ่มโครงกระดูกไปยังถนนสายหลัก นอกจากนี้ยังมีซากสัตว์ผมแดงด้วยรูปร่างของพวกมันประหลาดมากพวกมันน่าจะได้รับการควบคุมโดยแมลงกินศพ ซึ่งน่าจะเป็นลัทธิอมตะศพจากหูหนานตะวันตก และตอนนี้โลกเพิ่งจะถูกสร้างขึ้นก็มีปีศาจและสัตว์ประหลาดบางตัวที่กระโดดออกมาเพื่อทำลายล้างผู้คนอยู่เสมอ หญิงในรถม้ากล่าวว่าไปกำจัดกลุ่มโครงกระดูกและซากสัตว์ผมแดงและอย่าไปชนผู้คน ครับท่านหญิง ยามชี้ไม่ได้ลงจากม้าแต่หยิบลูกดาบสีเงินออกมาดีดนิ้วลูกดาบก็ลอยขึ้นไปในอากาศ หมุนไปรอบๆและทุกครั้งที่หมุนเป็นวงกลมแสงดาบก็พุ่งออกมาลูกดาบหมุนเร็วมาก และแสงดาบก็ตกลงมาเหมือนฝนฉินมู่ได้ยินเสียงกระทบกันรอบตัวเขาในขณะที่วิ่ง โครงกระดูกแตกเป็นชิ้นๆทีละชิ้นแล้วกลายเป็นผง ศพสัตว์ผมแดงก็แยกออกจากหัวและร่างกายเช่นกันในเวลาไม่ถึงลมหายใจ โครงกระดูกและศพสัตว์ผมแดงนับร้อยที่ไล่ตามเขาก็ถูกพัดหายไป ท่ามกลางโครงกระดูกและศพสัตว์เหล่านี้ด้วงศพแดงบินออกไปแต่พวกมันถูกทำลายด้วยแสงดาบก่อนที่มันจะบินขึ้นไปได้ ฉินมู่หยุดอย่างรีบเร่งและมองไปที่รถม้าที่อยู่ข้างหน้าเขายามข้างรถม้าใช้วิชาดาบเทวธรรม เขาเคยเห็นการฟันดาบที่คล้ายกันในโรงเรียนดาบลี่เจียงมันเป็นการฟันดาบอย่างตรงไปตรงมา การฟันดาบนี้คือการขัดเกลาดาบหลายๆเล่มให้กลายเป็นดาบลูกแก้ ว่ามันมีพลังมากเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูและยังสามารถจัดรูปแบบเป็นดาบได้อีกด้วย แน่นอนว่าผู้ที่สามารถใช้ดาบลูกแก้วได้มักจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเพราะดาบลูกแก้วนั้นหนักเกินไป ผู้ที่สามารถใช้พลังชีวิตเพื่อทำให้ดาบลูกแก้วลอยขึ้นไปในอากาศได้นั้นต้องมีการฝึกฝนที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ผู้พิทักษ์ข้างรถม้านั้นทรงพลังมาก ดังนั้นผู้คนในรถม้าจึงต้องทรงพลังมาก ในระยะไกลลุงเกียวกำลังควบม้าไปตลอดทางทันใดนั้น เขาก็รู้สึกว่าแมลงซากศพของเขาถูกฆ่าตายในทันที เขาตกใจและไม่ได้เดินไปข้างหน้าแต่ยืนอยู่บนยอดไม้เพื่อดู รถม้าของเซาอินแห่งเมืองหลี่โจว ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากและเขาหันหลังกลับและจากไปอย่างรีบร้อน เซาอินแห่งจังหวัดหลี่โจวเป็นคนโหดร้ายฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาฉันจะล่าถอยก่อน เขาหลบทันทีและหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้พิทักษ์ชิปนะหลังม้าพูดกับรถม้าว่าท่านหญิงนิกายยอมตะศพได้ถอยกลับไปแล้ว ผู้หญิงในรถม้ากล่าวว่าเรียกชายหนุ่มมา ใช่ ผู้พิทักษ์ชี้ลงจากม้าและโค้งคำนับชายหนุ่มคนนี้ นายของฉันเชิญคุณ ฉินมู่ก้าวไปข้างหน้าและมาที่ด้านข้างของรถม้าเขาเห็นม่านเปิดออกและผู้หญิงที่อยู่ข้างในก็แสดงรูปร่างหน้าตาของเธอ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยงามมีสีแดงอมชมพูและริมฝีปากสีแดงผู้หญิงคนนั้นหันศีรษะและมองฉินมู่จากบนลงล่าง เมื่อเห็นว่าเขาแต่งตัวดีเธอคิดว่าเขามาจากตระกูลที่ร่ำรวยจึงถามว่าท่านชายท่านมาจากไหน ฉินมู่กล่าวอย่างใจเย็นฉันมาจากดินแดนตี้เจียง ผู้หญิงคนนั้นถามว่าดินแดนตี้เจียงถูกครอบครองโดยลัทธิอมตะศพหรือไม่ ฉินมู่พยักหน้าและชมเชย พี่สาวคุณฉลาดมาก พี่สาวฉันเป็นชาวเมืองเส้าหยินของเมืองหลี่โจวมาหลายปีแล้วและนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันถูกเรียกว่าน้องสาว หญิงผู้นั้นไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดีเธอจึงเรียกหาซื่อหูเว่ย และกล่าวว่าเจ้าส่งข้อความไปยังซื่อหยางหยูคังและดินแดนอื่นๆเพื่อเตรียมส่งทหารไปยังตี้เจียง ซื่อหูเว่ยเห็นด้วยและไปทันที หญิงผู้นั้นมองไปที่ฉินมู่และกล่าวว่าสำนักเซียงซีซากศพพอมตะได้ยึดครองดินแดนตี้เจียงแล้ว ข้าเกรงว่าผู้คนที่นั่นจะตกอยู่ในอันตรายเป็นเรื่องยากที่เจ้าจะหลบหนีได้ ข้าเห็นว่าเสื้อผ้าของเจ้าก็หรูหราเช่นกันเจ้าคงมาจากตระกูลที่มีชื่อเสียงแผนของเจ้าคืออะไร ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสารเห็นได้ชัดว่าเธอยังคิดว่ามณฑลตี้เจียงถูกยึดครองโดยสำนักซากศพพอมตะ และเป็นไปไม่ได้ที่ใครในเมืองจะรอดชีวิตเนื่องจากฉินมู่เกิดในดินแดนตี้เจียง ครอบครัวของเขาอาจจะถูกฝังในดินแดนตี้เจียงและจะไม่มีทางออกมาได้อย่างปลอดภัย นั่นคือเหตุผลที่เธอถามฉินมู่ว่าแผนของเขาคืออะไร ฉินมู่ลังเลและกล่าวว่าข้าวางแผนจะไปนครหลวง หญิงพยักหน้าและกล่าวว่าไปนครหลวงก็ดี จังหวัดหลี่โจวของฉันกำลังจะส่งทหารไปที่อำเภอตี้เจียง ในความโกลาหลของสงครามโจรจะอยู่ที่นั่นทุกที่อย่างแน่นอนที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่จะตั้งรกราก คุณมีบัตรผ่านสำหรับการเดินทางไปเมืองหลวงไหม ฉินมู่รู้สึกสูญเสียและส่ายหัว หญิงครุ่นคิดสักครู่แล้วพูดว่าฉันคือหยูหยวนชู่อยู่ชาวเมืองหลี่โจว เกิดการกบฏขึ้นในอำเภอตี้เจียงซึ่งอยู่ภายใต้เขตอำนาจของฉันเป็นความผิดของฉัน คุณหนีออกจากอำเภอตี้เจียงอย่างรีบร้อน ดังนั้นจึงเข้าใจได้ที่คุณไม่มีบัตรผ่าน คาดว่าผู้พิพากษาของอำเภอตี้เจียงก็เสียชีวิตในการกบฏเช่นกันยามโปรดเตรียมเอกสารการเขียน ยามที่อยู่ข้างๆเขาตอบว่าใช่และรีบหยิบเอกสารการเขียนออกมาแล้วส่งไปที่รถ หญิงหยิบปากกาขึ้นมาแล้วเขียนสองสามบรรทัดบนเอกสารลายมือสวยงามจากนั้นจึงถามว่าคุณชื่ออะไร ฉินมู่รีบรายงานชื่อของเขา เขาเขียนคำว่าฉินมู่ซึ่งเป็นพลเมืองของเมืองหลี่โจวลงไป จากนั้นจึงประทับตราอย่างเป็นทางการ เมื่อหมึกแห้งแล้วเขาก็ส่งเอกสารออกไปนอกรถและขอให้ใครสักคนมอบเอกสารเหล่านี้ให้กับฉินมู่ นี่คือบัตรผ่านของคุณเอกสารสำหรับพิธีการศุลกากรระหว่างทาง ด้วยบัตรผ่านนี้คุณสามารถ เข้าเมืองใหญ่ใดๆก็ได้ที่คุณผ่านระหว่างทางและเราจะไม่ทำให้สิ่งต่างๆยากลำบากสำหรับคุณ เซ่าอวินอี้หยวนลดม่านของรถม้าลงและมีเสียงดังออกมาจากรถม้าว่าคุณไม่จำเป็นต้องคิดถึงบ้าน ไม่มีอะไรที่คุ้มค่ากับความคิดถึงของคุณในดินแดนตี้เจียงรีบไปที่เมืองหลวงทันทีพี่ชายของฉันเป็นเจ้าหน้าที่ที่นั่น เมื่อคุณมาถึงเมืองหลวงแล้วบอกเขาว่าฉันแนะนำคุณฉันหวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้งในอนาคต ขอบคุณนะพี่สาวฉินมู่โค้งคำนับและเดินไปตามถนนอย่างเป็นทางการอย่างรวดเร็ว เซ่าหวินอี้หยวนถอนหายใจน่าเสียดายที่ครอบครัวของเขาถูกทำลายตั้งแต่ยังอายุน้อยเช่นนี้ ฉันกลัวว่าเขาจะเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตในดินแดนตี้เจียง พี่สาวชูอยู่คนนี้ใจดีมาก ฉินมู่เก็บเอกสารผ่านแดนและคิดถ้าฉันถูกถามเมื่อฉันไปที่เมืองหลวงครั้งนี้ฉันสามารถบอกได้ว่าฉันมาจากจังหวัดหลี่โจว และไม่มีใครรู้ว่าฉันมาจากต้าสู้ฉันไม่ได้นอนมาทั้งคืน ดังนั้นฉันอาจจะไปพักผ่อนที่เมืองฮูหยางก็ได้